ต่อเนื่องจากสกู๊ปที่แล้วที่ทางทีมงานปปลบสิบได้นำเสนอแนวคิดเรื่องความล้มเหลวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าอาจมีผลมาจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันในหลายๆเหตุผล ซึ่งในวันนี้ยังเหลือประเด็นอื่นๆให้พูดถึงอีกมากมาย มารับชมกันไปพร้อมๆกันเลยว่า อี พี ปิดท้ายนี้จะดูเด็ดเผ็ดมันสู้กับ อี พี แรกได้หรือไม่ ไม่ขอพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมาย เชิญไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับเข้าเรื่องการที่ประเด็นต่อไปคือการสร้างโนมินีหรือตัวแทนของเฟอร์กี้ในการคุมทัพปีศาจแดง แน่นอนว่าโซชาย่อมเป็นตัวเลือกในการขัดตราทัพ แต่พอผลงานเริ่มเข้าตาเลยได้สัญญาถาวรตอบแทนผลงาน เชื่อเหลือเกินว่าก่อนที่บอร์ดบริหารจะตัดสินใจเซ็นยาวต่อสัญญาฉบับใหม่ให้ต้องมีการปรึกษากับบรมครูอย่างเฟอร์กี้ และไม่ว่าจะเกิดปัญหาทีมฟอร์ม drop เมื่อใดย่อมต้องมีข่าวลือหลุดออกมาว่าเฟอร์กูสันเข้าไปเยี่ยมลูกทีมชุดนี้ถึงสนามซ้อม ซึ่งเอาจริงๆแล้วการให้กำลังใจนั้นไม่ผิด แต่การบริหารจัดการทรัพยากรที่ยังใช้วิถีแบบเก่าๆ ฝีเท้าไม่ถึงก็เข็นลงย่อมไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเท่าไร หากเป็นในยุคก่อนคนที่คุมทีมคือเฟอร์กูสันย่อมไม่ใช่ปัญหา เพราะขึ้นชื่อเรื่องการเค้นศักยภาพนักเตะมาแต่ไหนแต่ไร ไม่ว่าฝีเท้าดาดๆแค่ไหนก็สามารถดึงเอาพลังแฝงของนักเตะเหล่านั้นที่พร้อมสู้แบบถวายหัวให้เขาออกมาได้ด้วยความเชื่อมั่นอันสูงสุดที่มีต่อตัวกุนซือที่ประสบความสำเร็จมานักต่อนัก แต่ในความเป็นจริงตอนนี้กุนซือหน้างานคือลูกศิษย์อย่างโซชาที่แทบไม่มีบารมีอะไรในการคุมทีมไม่เคยพาทีมระดับท็อปไปถึงแชมป์ประสบการณ์คุมทีมระดับพรีเมียร์ลีกคือการพาคาร์ดิฟตกชั้นและลูกทีมคนไหนมันจะไปเชื่อมั่นในตัวหัวหน้าการสร้างโนมินีขึ้นมาของเฟอร์กี้ที่เลือกเอาลูกทีมเก่าเข้ามาคุมบังเหียนแต่ไม่ได้ดูเรื่องฝีมือย่อมเป็นสิ่งที่มองข้ามไปไม่ได้เลยที่ทำให้ผลงานของทีมปีนี้ตกต่ำกว่าที่ควรจะเป็นทั้งที่ศักยภาพโดยรวมควรจะมีแชมป์ติดมือสักรายการ ประเด็นต่อมาคือแนวทางการบริหารแบบโบราณที่ยังยึดมั่นถือมั่นกับแนวทางที่ยูทูบเบอร์หลายช่องให้คำนิยามว่า United Way โดยการพยายามนำอดีตดาวเตะรุ่นพี่ที่อยู่ในยุคที่ทีมรุ่งเรืองเข้ามาเป็นสตาฟโค้ชและทีมงานบริหารที่หลายต่อหลายคนแทบไม่ได้มีดีกรีที่คู่ควรจะมารับงานตำแหน่งนี้ด้วยซ้ำลองมองดูนักเตะอย่างดาร์เรนเฟชเชอร์ที่ได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการเทคนิคทั้งที่ไม่เคยนั่งแท่นตำแหน่งนี้มาก่อนไม่ได้มีประสบการณ์ใดๆเกี่ยวกับสายงานนี้แต่กลับได้รับมอบหมายตำแหน่งที่สำคัญระดับนี้เป็นต้น ปีศาจแดงยังคงใช้ระบบเก่าไม่เหมือนหลายทีมในยุโรปที่แบ่งหน้าที่หัวเรือส่วนต่างๆให้ไปทำหน้าที่ที่ถนัดกว่าจะแต่งตั้ง Director of Football มาได้สักคนเพื่อมาแบ่งเบางานของผู้จัดการทีมในเรื่องการเสริมทัพวางรากฐานต่างๆก็ล้าหลังกว่าทีมอื่นไปหลายก้าวแล้วก็ไปคว้าเอาตัวรองๆที่แทบจะไม่ได้มีชื่อเสียงมานั่งแท่นเหมือนทดสอบระบบไปก่อนแล้วกว่าจะเป็นรูปเป็นร่างต้องใช้เวลานานแค่ไหนแน่นอนว่าบุคคลที่มีอำนาจในการเลือกสรรทีมงานยังไงก็ต้องหนีไม่พ้นเฟอร์กี้ที่น่าจะเป็นคนเดียวนอกจากตระกูลเกลเซอร์ที่สามารถคัดค้านแผนงานต่างๆได้หากว่าเขาไม่เห็นด้วยแล้วยังยึดการวางโครงสร้างแบบดั้งเดิมที่เขาเคยทำทีมไปถึงแชมป์มาแล้วในยุคก่อน ปิดท้ายกันที่ความชิบหายล่าสุดในการ spoil แบบไม่จำเป็น คือการให้โอกาสโอเล่กุนนาร์โซชาอยู่ในตำแหน่งยาวนานเกินไป ทั้งที่ผลงานในสนามนั้นแสดงออกมาชัดเจนว่าไม่น่าจะไปต่อไหวแน่ๆ การแพ้เละเทะทั้งเกมแดงเดือดและแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ติดต่อกันแบบสู้ไม่ได้ แต่กลับไม่ถูกเด้งออกจากตำแหน่ง และถ้ามองย้อนกลับไปตอนที่โชเซ่มูรินโญ่โดนไล่ออก เทียบผลงานกันแบบตรงๆ ไม่มีอคติ ภาพรวมของน้ามูยังดูดีกว่าด้วยซ้ำ แต่แน่นอนว่าคนที่มีอำนาจชะลอบอร์ดบริหารได้ย่อมจะเป็นใครอื่นไปไม่ได้นอกจากเฟอร์กี้อีกเหมือนเดิม เพราะเหตุผลในการต้องการปกป้องศิษย์เก่านั่นเอง การมาตัดสินใจปลดโซชาหลังเกมที่แพ้วัตฟอร์ด มันดูจะเป็นทางเลือกที่สายเกินไปสุดๆ ทั้งที่มีการพักเบรกทีมชาติสองอาทิตย์เต็มๆ แทนที่จะปลดแบบทันที แล้วใช้ประโยชน์ในช่วงเวลานั้น ไปหาตัวแทนที่ดี ไปเจรจากับคนที่เล็งไว้ แต่กลับเพิกเฉย และตอนนี้กลายเป็นว่าตัวเลือกที่เคยว่างอยู่อย่างอันโตนิโอ conte นั้นโดนสเปอร์ฉกตัวไปเรียบร้อยแล้ว ซีเนดินซีดานกุนซือระดับท็อปอีกคน ก็ say no มาตลอดแบบไม่มีลุ้น ทำให้ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องดันเอาไมเคิลคาริก สตาฟโค้ชที่ไม่เคยคุมทีมแบบจริงๆจังๆมาก่อน มาทำหน้าที่ขัดตราทัพแทน และต้องมาเสี่ยงกับผลงานแบบนัดต่อนัด ทั้งที่ทีมกำลังต้องการล่าแต้มในบอลลีกที่ทำแต้มหล่นหายไปมากมาย แถมยังต้องเร่งหาผู้จัดการทีมตัวจริงไปพลางๆ ไม่รู้ว่าบั้นปลายของระบบนี้จะยืดเยื้อไปถึงตรงไหน แต่ไม่ว่ายังไงหลายคนคงเริ่มมองว่าของที่ขึ้นหิ้งไปแบบเฟอร์กี้ควรจะหยุดพักจริงๆเสียที แล้วปล่อยให้อดีตทีมของเขาไปเจอกับเส้นทางใหม่ๆได้แล้ว หากชื่นชอบคอนเทนต์นี้จากทางเพจปปลบสิบสามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นการให้กำลังใจทีมงานกันเข้ามาได้นะครับ ส่วนคอนเทนต์หน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร โปรดอดใจรอรับชมกันอีกไม่นานสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ